พ่ออยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ รักลูกจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดลูกไม่มีเงินไม่มีทอง และเขาจะอยู่กับลูกจริงหรือเปล่าพ่อแค่ลองใจอย่าถือโทษโกรธพ่อเลยนะ
อ๋อสิ่งที่พ่อทำไปนี่คือลองใจลองทอง
จ้ะ
ได้ยินไหมจ๊ะ
ลองใจเหรอจ๊ะ ทำไมคุณพ่อลองใจแรงจังเลยอ่ะ
รวงทอง พ่อก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าจิตใจของลูก รักสาธิตจริงหรือเปล่าถ้าเกิดสาธิตไม่มีเงินไม่มีทอง แล้วรวงทองจะรักสาธิตหรือเปล่า
พ่อจ๊ะ
จ๋า
รวงทองก็บอกแล้วไงว่ารวงทองเนี่ยรักพี่สาธิตด้วยใจไม่ได้รักที่เงิน
แต่พ่
ดูสีหน้าพ่อนั่นนะ ไม่ค่อยสบายใจเลยมีอะไรทุกข์ใจหรือเปล่าครับคุณพ่อ
อมีเรื่องในใจจะบอกลูกและก็รวงทอง เมื่อครั้งอดีต พ่อได้มั่นหมายกับผู้หญิงคนหนึ่งไว้ให้กับสาธิต อ่ะคุยอะไรกัน
ไม่เอาขอเพลงมา
อ๋อ
ขออุ้มลูกตามเมียใครร้องได้
อ๋อ
ถ้าลอง
อุ้มลูกตามเมีย
อุ้มเมีย
ตามมาแล้ว
ถ้าอุ้ม
ไหน
20
โอ้20กูร้องไม่ได้ครับ กูร้องต้องมีแบงค์เขียวไว้แบงค์ห้า
ถูกแล้วไงแบงค์เขียวอ่ะ
ไม่ได้ ต้องมีแบงค์500ก็อยากให้กูร้องอ่ะ
โอ้โห ที่หายแม่บอกกูไปซื้อเทปฟังดีกว่า อุ้มเมียตามลูกบอกกับเพลงเดียวกันนะ อุ้มลูกน้อยกลายตา
แน่ จัดให้แล้วนะครับ
เสิร์ฟตามหา แก้วตา คนดี กลับจากบ้านเมียทางบ้านไม่มี เจะแอบหนี
ลองเพาะซะด้วย
ทิ้งลูกนี้ไปกับเธอ จบ20พอแล้ว20 บาท
ไอ้เตี้ย
อะไร
เขาให้เงินมาเขาก็อยากฟังจบเพลง
20 บาท ถ้ามา100จบเพลงเลย
20 บาท
เอาแค่นี้ไงถ้า100นี่จบเลย
แม่อยากฟังจบไหมเล่าขออีก100ได้ไหม มันจะได้จบเพลงสักทีเนี่ยฉันกำลังเคิมไหม
เมื่อกี้จบไปโอ้ลูกนี้ไปกับใครและฉากหน้ามาร้องต่อ ก็20 บาทก็ต้องฟังแบบกระท่อนกระแท่นไปไง
กระท่อนกระแท่นด้วย
แม่เราไม่มีใครร้องได้ขอโทษนะแม่นะฟังเพลงอื่นนะแม่เนาะจะขอบคุณเดี๋ยวจัดให้เพลงอื่นนะแม่นะจะเข้าเรื่องแป๊บหนึ่งนะ
สาธิต พ่อมีความในใจจะมาบอกลูก
อ้าว ตกใจแกนี่กระปิดกระปอย
เนี่ย
มันมาไปแล้วพักมันนึกได้ไง
อ๋อมันมาเป็นพักๆเพิ่งนึกได้ มันไปนึกอยู่ข้างหลังหน่อยได้ไหม